สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรื่องที่เมย์จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเนี่ย ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับยาโรคซึมเศร้าเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้เมย์จะมาบอกนะคะว่ายาโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่ควรทานร่วมกับยาอะไรบ้าง เหตุผลเพราะอะไรเนาะอ่าทีนี้คือจะได้เป็นความรู้สำหรับคนที่ทานยาอยู่ หรือว่าเอ่ออยู่ในช่วงการรักษาจะได้ระมัดระวังตัวถูกเนาะ แล้วเวลาที่ไปร้านยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้รู้เบื้องต้นว่าเราเนี่ยต้องระวังยากลุ่มไหนบ้าง หรือว่าห้ามทานร่วมกับยาตัวไหนค่ะ ยาที่เมย์ยกมาในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างของคร่าวๆ ก็คือเมย์จะยกมาเฉพาะยาที่เป็นยาคนทั่วไปใช้ แล้วก็มักจะเจอในร้านยาเนาะค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อนว่ายากลุ่มซึมเศร้าที่มักจะใช้ในปัจจุบันเนาะ ก็จะมีเป็นของพวกยา ในกลุ่มของ เอส เอส อาร์ ไอ เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นศัพท์ศัพท์ทางทางเภสัชนะ ซึ่งตัวยาในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้แก่พวกฟูออกซิทีน เซอร์ทาลีน เอสซิตาโลแปม พาล็อกซิทีน แล้วก็ฟูวอกซามีนนะคะ อ่า คิดว่าทุกคนอาจจะคุ้นๆชื่อเจ้ายาตัวเหล่านี้กันบ้างค่ะ ต่อไปเมย์ก็จะมาพูดนะคะว่ายาอะไรเนี่ยที่เราควรหลีกเลี่ยงรับประทานร่วมกับยากลุ่มพวกพวกที่เมย์กล่าวไปเนาะ ตัวแรกเลยที่ตัวยอดฮิตนะคะ แล้วมักจะได้ยินในกลุ่มคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดิน หัวใจ อาจจะเป็นพวกที่ได้รับการผ่าตัด ได้รับการทำบอลลูน หรือว่า เกี่ยวกับหัวใจอะค่ะ มักจะได้รับยาตัวที่ชื่อว่าเจ้าวาฟารินเนาะอืมทีเนี้ยก็ไม่แนะนำให้ทานร่วมกับตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันจะส่งเสริมให้เจ้าตัววาฟารินเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเลือดออกได้ ซึ่งตัวที่มีผลมากๆนะ ถ้าเราทานร่วมกันก็คือเจ้าตัววาฟารินคู่กับฟูออกซิทีนหรือฟูวอกซามีนนะคะจ้ะ ค่ะ แล้วตัวต่อไปที่เราจะพูดกันก็คือเป็นยาในกลุ่มของอาการปวดหัว หรือว่าคนที่เป็นไมเกรนนั่นเองค่ะ คิดว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยดี ถ้าเคยไปร้านยา ก็คือเจ้าตัว ergot เนาะ ชื่อการค้าเขาก็จะมีหลายอย่างนะคะ เช่นโทฟาโก คาเฟอร์กอต โพลีกอต ตัวเนี้ยคือยาในกลุ่มของ ergot หมดเลย ที่ไม่แนะนำให้ทานร่วมกับยาซึมเศร้านะคะ เหตุผลก็เพราะว่ามันจะทำให้เกิดภาวะที่หลอดเลือดหดเกร็งอะค่ะ แล้วทีเนี้ยอาการที่จะมีเนาะก็คือแขนขาชา หมดแรง แล้วก็แบบรู้สึกเจ็บแป๊บๆตามปลายมือปลายเท้า แล้วก็อาจจะมีอาการของเนื้อเน่าตายเกิดขึ้นได้อ่าซึ่งถือว่าเป็นภาวะที่อันตรายมากๆเนาะ ถ้าเราเกิดทานร่วมกัน ต่อไปจะเป็นยาที่กลุ่มที่สาม ที่ไม่ควรทานร่วมกับยาซึมเศร้า นั่นก็คือยาที่หลายๆคนใช้กันเยอะ แล้วก็เป็นตัวที่ยอดฮิตในร้านยา นั่นก็คือกลุ่มยาแก้ปวดค่ะ ยาแก้ปวดเนี่ยที่ไม่อยากให้ทานร่วมกัน เพราะว่าด้วยตัวยาเนี่ยมันมีเรื่องของการระคายเคือง แล้วก็สามารถเกิดเลือดออกในกระเพาะอาหารได้ พอถ้าเราทานร่วมกับยาซึมเศร้า มันก็จะไปเสริมเสริมฤทธิ์ตรงนี้ค่ะ อือหือ ทีนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอถ้าเลี่ยงได้เนี่ยก็ควรที่จะเลี่ยงเนาะ ยาในกลุ่มนี้มีชื่อยาว่าอะไรบ้าง เมย์จะยกตัวอย่างง่ายๆที่มักเห็นคนมาซื้อแล้วก็ใช้กันบ่อยๆเนาะ ตัวที่ยอดฮิตก็จะเป็นพวกไอบูโปรเฟน เจ้าตัวเม็ดสีชมพูกลมๆ หรือว่าจะเป็นลีลีอ่ะ แล้วก็ตัวไดโคฟีแนกก็จะอาจจะเป็นพวกเม็ดสีส้มๆอ่ะ แล้วก็มีตัวเจ้านาพ็อกเซน ตัวไพร็อกซิแคม แล้วก็ตัว mefenamic acid หรือว่าพอนสแตน ถ้าคุ้นชื่อกันเนาะ จะเป็นเจ้าตัวเม็ดสีเหลืองๆ ตัว mefenamic นะคะ แล้วก็มียาอีกหนึ่งตัวที่มักจะใช้ในเรื่องของอาการแก้ปวด บางคนก็จะนิยมใช้เพราะว่ามีโรคประจำตัวหรือภาวะอะไรบางอย่าง ไม่สามารถใช้ยาแก้ปวดกลุ่มทั่วไปได้ ก็จำเป็นต้องมาใช้ตัวนี้ นั่นก็คือเจ้าตัวทามาดอลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีลักษณะเหมือน เอ่อ เป็นเม็ดสีเขียวเหลืองค่ะ แล้วก็ เหตุผลที่จะไม่ให้ทานร่วมกัน ก็เพราะว่าจะทำให้เกิดภาวะซีโรโทนินซินโดรมได้ เดี๋ยวเมย์จะอธิบายนะคะว่าเจ้าตัวภาวะเนี้ยมันคืออะไร แล้วมันจะมีอาการยังไงเนาะ ถ้าเกิดทานเจ้าตัวทามาดอลร่วมกับยาต้านซึมเศร้าที่เมย์บอก อ๋อ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่เราจะไม่ทานร่วมกันก็คือตัวเด็กโตเมโทแฟนเนาะ อันนี้จะเป็นกลุ่มของยาแก้ไอ อ่าก็มักจะเป็นเกี่ยวกับพวกไอมีเสมหะเล็กน้อยหรือว่าไอแห้งมักจะได้มา ตัวนี้ก็คือจะเป็นเม็ดกลมๆสีเขียวๆนะคะ อือหือ อ่ะ ส่วนที่เมย์บอกว่ามันจะทำให้เกิดภาวะซีโรโทนินซินโดรม ภาวะซีโรโทนินซินโดรมคืออะไร ภาวะซีโรโทนินซินโดรมก็คือการที่เราทานเจ้าตัวทามาดอลกับเด็กโตหรือเด็กโตเนาะควบคู่กับยาต้านซึมเศร้า พอเกิดภาวะนี้ปุ๊บมันจะทำให้เรามีอาการก็คือผิวแดง เหงื่อออกใจสั่น ความดันสูง แล้วก็อาจจะมีอาการหนาวสั่น สับสน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แย่ที่สุดก็คืออาจจะทำให้เราชักไตวายได้ อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นภาวะฉุกเฉิน ก็คือร่างกายทนอยู่ไม่ได้แล้ว อาจจะต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีเนาะ ค่ะค่ะ แล้วนี่ก็คือกลุ่มยาคร่าวๆนะคะ ที่เมย์เอามาฝากกัน ว่าถ้าเราทานยารักษาซึมเศร้าอยู่เนี่ย ควรหลีกเลี่ยงเจ้าตัวยาไหนบ้าง ทั้งนี้นะคะ เวลาที่เราไปซื้อยาในร้านยาเนี่ย หรือไปพบคุณหมอหรือว่าเภสัชที่โรงพยาบาลเนี่ย เราก็ต้องแจ้งประวัติการใช้ยาเนาะ อืม ให้เภสัชกรทราบทุกครั้ง เพื่อที่จะดูความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ยาของเราเนาะ ค่ะ ค่ะ วันนี้เมย์ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ